สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงของเทศกาลปีใหม่นะครับ ก็พบกับผมนายทัชชัยในช่วงของการทำอาหารอีกเช่นเคยนะครับในสำหรับเมนูที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ แนะนำนะครับให้ทุกท่านนะครับที่สนใจเกี่ยวกับในเรื่องของการทำอาหารนะครับ ก็คือ แกงจืด วุ้นเส้นนะครับ พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเครื่องปรุงแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆที่เราจะเตรียมไว้มีอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเครื่องปรุงแล้วก็ส่วนประกอบที่เราจัดเตรียมไว้ในวันนี้นะครับก็มีหมูสับนะครับประมาณ2ขีดนะครับ แล้วก็วุ้นเส้นนะครับ ทำการแช่น้ำไว้ประมาณสัก5นาทีนะครับแล้วก็จะมีดอกไม้จีนนะครับฟองเต้าหู้แล้วก็เห็ดหูหนูนะครับ ผักกาดขาวนะครับผักขึ้นช่าย ต้นหอมนะครับน้ำปลาแล้วก็ รากผักชีพริกไทยกระเทียมตำนะครับ แล้วก็จะมี ผงปรุงรสและก็คนอร์นะครับแล้วก็กระเทียมเจียว และก็เต้าหู้อ่อนนะครับ เครื่องปรุงแล้วก็ส่วนประกอบมีเท่านี้เองนะครับพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำแล้วก็ปรุงอาหารไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้นะครับก็เราก็ ใส่รากผักชีกระเทียมตำ แล้วก็พริกไทยตำ นะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ทำการ คนให้เข้ากันนะครับเพื่อทำการ ให้รากผักชีกระเทียมและก็พริกไทยตำ ถ้ามีเวลาก็หมักไว้สัก5นาทีหรือ10นาทีก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะทำแบบเร่งด่วนนะครับ ก็หมักแล้วก็ ทำเลยนะครับ อันนี้นะครับเราก็ทำการต้มน้ำไปแล้วเดี๋ยวเราจะทำการปั้นหมู ใส่เลยนะครับเพราะว่าเราต้มน้ำไม่เดือดแล้วนะครับก็โดยใช้มือของเรานะครับ เพราะว่าเราล้าง สะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ การทำอาหารนะครับก็อย่าลืมนะครับก็ให้เน้นในเรื่องของความสะอาดนะครับทุกอย่าง ก็ให้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะมานำมาปรุงอาหารนะครับเพราะว่า จะได้ดีต่อสุขภาพและก็รสชาติในการปรุงอาหารนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการใส่ผัก กาดขาวลงไปเลยนะครับ แล้วตามด้วย วุ้นเส้นแล้วก็เห็ดหูหนูฟองเต้าหู้แล้วก็ดอกไม้จีนนะครับใส่ลงไปเลย ขั้นตอนนี้นะครับก็ให้ใส่คนอร์แล้วก็ ผงปรุงรสนะครับลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ เสร็จแล้วก็ให้นำฝาหม้อมาปิดไว้นะครับเพื่อจะได้สุกเร็วยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้นะครับเมื่อเราใส่เครื่องปรุงต่างๆลงไปครบแล้วนะครับเราก็ทำการชิมดูนะครับว่ารสชาติได้ตามที่เราต้องการแล้วหรือยังนะครับ รสชาติได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็ นำเต้าหู้ อ่อนที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปนะครับ อันนี้นะครับก็คือหน้าตาแกงจืดเต้าหู้อ่อนของเรานะครับก็ เหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็ให้ใส่ ต้นหอมนะครับ ที่เราหั่นไว้นะครับแล้วก็ ผักขึ้นช่ายนะครับแล้วก็ กระเทียมเจียวนะครับลงไปนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถปิดแก๊สตักเสิร์ฟใส่จานรับประทานได้เลยนะครับ สำหรับเครื่องปรุงแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ทางด้านล่างของคลิปนะครับ อันนี้นะครับก็ สามารถ ตักใส่จานรับประทานได้เลยนะครับ มีกลิ่นหอมเลยทีเดียวนะครับ อันนี้นะครับก็คือหน้าตาแกงจืด เต้าหู้อ่อนนะครับ อันนี้นะครับก็คือหน้าตาแกงจืดเต้าหู้อ่อนใส่หมูสับของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ